สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนดูนั่นสิครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับ
นรก
เหรอ
วัดอะไรลูก
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดไผ่ลงวัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นี่มีพระองค์ใหญ่ โอ้โห
ไปกันเลยครับ
ที่นี่คือที่ไหนเรามาบอกคุณผู้ชมหน่อย
อ่ะรีวิวก่อนรีวิวก่อน
หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้าไปก่อนหันหน้าไป
ที่นี่คือวัด
พูดดังๆ
นี่นี่นะครับนี่คือวัดนะครับ
แล้วมันมีอะไรเนี่ย
น้ำ น้ำครับบาบา
อ๋อ
ไว้ครับ
นำไปเลยนำไปเลย
นี่นะคะ
ไม่เห็นได้ยินเลย ขอตังค์ย่าซื้อไวเลสหน่อย
เป็นหัวแล้วนะคะ
ทำช่องแล้วนะ
<laughs>
ไวเลสได้ตัวละหมื่น ยิงได้สองตัว
อุ้ยปลามาเริ่มเลยพ่อง มาดูนี่
เฮ้ยเขาบอกว่าให้เราอะราศีสิงห์อะปล่อยนกปล่อยปลา